หมอ เงี้ยว ต่อไปไอ้ข่าวอะใครเป็นนายอำเภอบีไงข่าวทีดิ เออเอาน้ำเงินไปก่อนเลยวิญญาณไม่กลัวกลัวกลัวไม่ชนะมากกว่า เออ โอเค are you ready <laughs> อ้าวแล้วครับผมมาขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็วันนี้ครับผมฮีโร่เพชรวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นเจ้าแห่งกาลเวลานะทุกคนจัดไปวันนี้ ก็อยากเล่นนะส่วนตัวเลย และแถมแบบคลิปก่อนมั้งเจ้าเวลาผมเล่นแบบมันเร็วไปคลิปที่แล้วนะวันนี้ก็ขอมาแก้มือเจ้าเวลาหน่อยละกันนะ ไปวันนี้กดมาห้าหกรอบแล้วไม่ได้เป็นเลยเจ้าเวลา ได้เป็นแต่ดาบแดงผมลองมาแก้มือหน่อยว่าผมไม่ได้เป็นละฆาตกรเพราะว่าผมจะเป็นเจ้าเวลาวันนี้ จัดไปวันนี้ อ้าว โอเคโอเคเดี๋ยวไปรับนะ เริ่มแล้วฮะกูออกก่อนเลย ชื่อชื่อขึ้นออกก่อนเลย โอเคเจ้าเวลา จัดไป ขอแมปโกโกวาได้ปะ ไม่ได้ด้วยเว้ยเฮ้ยมังกรเพียบเลย มังกรแม่งเพียบเลย มาจัดไปวันนี้เจ้าเวลา ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะ พอดีว่าโหดด้วย <laughs> โอเคมา เห็นเป็นโจ๊กเกอร์แล้วเมื่อกี้ เรียบร้อยเจ้าเวลาไม่มีแต่มีหมอ เป็นหมอแล้ว ได้เป็นหมอแล้ว เห็นหลายคลิปขอมานะ หมอมาแล้วทุกคน มาครับผมเล่นประมาณสี่สิบตาแล้วอัดคลิปนะเพิ่งได้เป็นหมอตานี้แหละ จัดไปวัยรุ่น โอ้โหกูไม่ได้ชุบแล้วมั้งเนี่ยวัยรุ่น ไปยิงกูบ้าก่อนไป friendly สุดแล้ว ส้มไม่ชมพูทำอะไรปะโปะปิ เปาะปะ โปะ ปิโปะปะปุปิปะปะปุ เออยิงไปเร็ว โอเคสีส้มเป็นอะไรไม่รู้สีส้มน่าจะคนดีนะ เรียบร้อยเร็วหมอ เงี้ยวแอวแอวปั๊บเป้า ฟื้นดิไป ยังไม่ ไปยัง เออโอ้โหหมออะที่หนึ่ง ที่หนึ่ง
สีน้ำเงินครับ คุณมีอะไรจะแถไหมครับนอกจากแดดดำๆของคุณกับหำดำๆของคุณนะครับ
<laughs> เออ
ผมรู้นะครับว่าคุณปาดผม
แซบแซบ
กูจะบอกว่าใครว่าใคร ใคร อ้าว
เออ
ส้มไปส้มหมออีอ่ะ
เออ
ตอนไหน แม่งสะใจว่ะกูนี่พวกมึงเนี่ย เป็นสีน้ำเงินโอ้ยไม่ใช่ส้มไอ้เหี้ยส้มส้มมันเป็นส้มมันเป็นหมอไงไอ้เหี้ยกูหลอกมันอยู่กูหลอกมันอยู่ สีน้ำเงินเป็นครับ
<laughs> ไอ้ส้มนี่ก็จริงจัง
เออตกใจหมดเลย ถ้าว่าน้ำเงินเป็นก็น้ำเงินนั่นแหละไป น้ำเงินยืนรอหมออยู่
ผมไม่รู้ครับเด็ดผมปิงผมยินเอ๋อเลยตะเกีย
ใช่ครับผมอยู่ห้องควบคุมหลักกับสีส้มครับผมเก
น่าจะเป็นวิญญาณและน้ำเงินนะผมว่าเจอศพพร้อมน้ำเงินนะมันมีสีหนึ่งอะวิ่งสวนผมไปก่อนที่น้ำเงินผมก็เจอจะเจอศพอะศพมันอยู่ที่ห้องสื่อสาร น้ำเงินมันวิ่งมาจากห้องเกาะผมมามาจากห้องคลังเจอศพพร้อมกันที่ห้องสื่อสารมันมีสีหนึ่งอะวิ่งสวนผมไปผมจำสีไม่ได้ คือสีน้ำเงินนะถ้ามันไม่พูดอะไรมันน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นวิญญาณนะ
มีวิญญาณสองตัวนะออกอยู่แถวห้องไฟฟ้านะ นายอำเภอก็มีอ่ะลองลองไปเคลียร์เช็คยิงยิงสักหน่อยก็ได้สงสัยจะสีอะไรก็ลองไปยิงยิงหน่อยมีทั้งหมอมีทั้งเจ้ามีทุกอย่างอ่ะ
เออโอ้น้ำเงินไปก่อนเลยโอ้โหวิญญาณวิญญาณถือมีดอะ <laughs> เอาน้ำเงินไปเชื้อเหลืองมาต่อไปไอ้ข่าวอะใครเป็นนายอำเภอไปยิงไอ้ข่าวทีดิ เออเอาน้ำเงินไปก่อนเลยวิญญาณไม่กลัวกลัวกลัวไม่ชนะมากกว่า เออเอาน้ำเงินไปไม่ใช่วิญญาณแน่นอนเพราะเห็นในน้ำตาลนะชุบสีเหลืองขึ้นมา เอาน้ำเงินไปเลย
ฮีโร่เพชรด้วยเป็นอีกคนนึงอ่ะว่าน่ะประมาณนั้นแหละตามเมื่อกี้ก็เป็นสงสัยตานี้อยากเป็นอีก
น้ำเงินไป น้ำเงินไป สวย มั่วอะไรมันมันเหมือนน้ำเงินค่ายเหลืองแท้ๆอย่าบอกกูชุบวิญญาณขึ้นมานะ โอ้โหหมอมันอัจฉริยะไงวิ่งปี้ปี้ปี้ปิ้ว <laughs> เออทำให้มันดีนะ ตายแล้วครับหมอต้องไปเปิดไฟเองครับ ไม่นะจ๊ะ โปะปิโปะตะ โอเค เขียวเป็นไร อย่านายม่วง สวยเลย ย้อนเวลาไม่ได้กินผมบอกแค่นี้แหละ เรียบร้อยครับกดไปแล้วครับเกมน่าจบไวนะ
ไอ้นี่กูพูดไปไม่ได้ฟังเลยนี่หว่ากูบอกเป็นทำนายทำไมมึงเปรี้ยวยังไว
อ้าว
เอาสีอะไรดีวะก็มีเหรอเออก็นั่นแหละ ถูกไปแล้วนะสวยละต้องรอละ
เอ้ยเป็นทำนายอ้าวและไอ้น้ำเงินป้าได้ไงไอ้เหลืองอะมันตายเว้ยตอนแรกอะเออแล้วมันก็ถูกหมอชุบขึ้นมาไอ้เหลืองอะมันก็บอกว่าน้ำเงินฆ่ามัน เออมันจะเป็นอย่างนั้นได้ไง อันนี้จริงอันนี้จริงไอ้เหลืองมันแตกไปแล้วรอบนึงไม่เชื่อลองโยนไม้ให้เหลืองพูดดิจากรอบที่แล้วอะแล้วมึงทำนายมันขึ้นสองรูปได้ไง นี่วิญญาณก็ไม่ได้ออกนะ
ไอ้ เนี่ยกูไหมบทอะไรกูบทวิญญาณ เอาตัวแฝงไปแล้วตัวหนึ่งพวกมึงเล่นง่ายแล้วกูวิญญาณนะไอ้ แค่นั้นแหละ
อ้าวหวดเถอะ
แค่นั้นแหละกูโดนปาดกูโดนน้ำเงินปาด ไอ้น้ำเงินมันก็โง่ไงไอ้เหี้ยปาดวิญญาณแล้วก็หมอมาชุบไอ้เหี้ยหมอมาชุบวิญญาณไอ้สัตว์โคตรโคตรที่ แค่นั้นแหละ
<laughs>
รู้ว่าเป็นแค่วิญญาณแค่นั้นแหละ
เป็นนายอำเภอเมื่อกี้กูยิงขาแล้วกูก็มองเท่งเองแล้วใครก็ย้อนเวลาเนี่ย
เขียวนะต้องใส่
โอเคครับโอเคโอเค
ไปยิงเขียวไปไปยิงเขียวไปเดี๋ยวไปกับผมมาได้
แล้วกูจะตายเอง
ไปยิงเขียวไปยิงเขียวไปกับผมไป
ได้ได้ได้
มาทำนายผมก็ได้ข่าวมาทำนายผมก็ได้
โบทครับโบทใครครับสีเขียวใช่ไหมครับ
ข้าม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 
มีเจ้าเวลาแล้วกูจะได้ชุบอีกตัวไหมเนี่ย เดี๋ยวชุบเจ้าเวลาแล้วกันนะเออเอาไว้ชุบเจ้าเวลา <laughs> มา ไอเรื่องเอ้ยกูไปชุบวิญญาณขึ้นมาแต่ก็ดีแหละชุบวิญญาณถือว่าเป็นข้อดีนะถ้าวิญญาณมันไม่มั่ว สีอะไรวะส้มใช่ไหมส้มอยู่ไหนอ๋อนี่นี่นี่ นึกว่าน้ำตาลเป็นในนั้นแล้ว อย่านะมึง เจ้าเวลาจะไอ้ม่วงก็ได้ ไอ้ไม่ใช่ม่วงไอ้ชมพูอะน่าเจ้าเวลา มึงจะตามกูทำไม โปะปะดีเดา เรียบร้อยยับกู แล้ว สวย เขียวเขียวแน่นอนเขียวแน่นอน สวยเจ้าเวลา
โทษนะที่กดอะผมทำนายเขียวแล้วอะเขียวมันเป็นมันน่าจะยิงผิดตัวนะเมื่อกี้ ผมทำนายเขียวแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชุบไม่ทันละแอดเยอะชิบหายเผื่อมีคนตายก็เลยย้อนไปก่อนมันช่วยไม่ทันละ
เมื่อกี้ผมก็เห็นเขียวค้าเหมือนกัน โอเครู้เรื่องทำนายสุดยอดว่ะเกือบโดนเมื่อกี้วิ่งติดกำแพงด้วย <laughs> เออเอาเขียวไว้ก็เห็นเขียวฆ่า หรือส้มมันยิงผิดเปล่าวะ อันนี้ไม่แน่ใจนะแต่เอาเขียวไปก็ได้ลองดู
ไม่นะเมื่อกี้กูเห็นหัวโล้นๆนะที่เป็นแฟลชอะ
สรุปเขียวใช่ไหมครับสรุป แต่กี้มันปาแฟลชแบงค์ผมรีบวิ่งติดกับแมงเลยผมกลัวตาย
<laughs>
เออจะบอกว่าเขามาปาดผมเว้ยแล้วเขาตายเองแล้วสีขาวอ่ะเขารีบโหวต ไม่รู้ว่าทำไม แต่ที่แน่ๆผมไม่ใช่ตัวแฝงอ่ะ
แล้วยังไง
นายอำเภอน่าจะยิงผิดนะมันน่าตายเองอะแต่มันน่าจะยิงผิดไม่น่ายิงเขียวหรอกผมทำนายสีเขียวเสร็จก่อนที่จะโดนแฟลชแบงก์กันอีก
ม่วงก็มิ้นท์อะไม่ม่วงก็มิ้นท์นะสองตัวเนี้ย
ผมเป็นหมอ ผมชุบสีเหลืองขึ้นมาผมบอกบทไปเลย
มันเป็นหมอไอ้มิ้นท์เป็นหมอ
มันก็ม่วงแค่นั้นแหละ
ม่วงนักสืบครับม่วงนักสืบครับ
เอ้าแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่มึงก็โดดทำไมวะไม่คอยให้กูไปชุบก่อน
กูเห็นหัวโล้นๆในแฟลชอะ
ลืมพี่โทษทีเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เวลามัน
หายเขียวไปส่งเลย ปวดไอ้ม่วงเฉยเลยกูเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เออ
ยังไม่ได้ยิงเลยเมื่อกี้เนี่ยไอ้ที่เขียวมันล่อปาดกูก่อนแล้ว
อ๋อ
ไม่ได้ยิงเลยอ่ะไอ้เขียวมันปาดก่อนแล้วอ่ะยังไม่ได้ยิงมันเลย
หมอ S S S อ่ะโอ้โหโหดไม่โหดก็ดูหมอ S S S ยังเอา หมอเอาเรื่องจัดหมอเอาเรื่องจัด ให้ไลค์ก่อน ไลค์ไปเลย สุดยอดสุดยอด โอเคครับผมเออคลิปนี้ก็ใช้ได้นะสีเหลืองไปชุบวิญญาณขึ้นมาอีกผมสุดยอดจริงๆหมอเนี่ยบอกแล้วอย่าให้ผมได้จับหมอนะไม่นั้นแบบมันจะเรียบร้อยกันหมดไง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็ตานี้ผมขอโทษสีแบบ สีที่เป็นแบบอะไรวะสีขาวเลยนะทำนายที่ผมเผลอแบบใช้คำไม่สุภาพบางอย่างนะเออผมก็ชอบหลวมตัวไปหน่อย <laughs> ทุกคนเลยผมขอโทษนะแต่ที่ผมเผลอใช้อะไรเนี่ยเฮ้ยมึงไม่โหวตวะมึงอะไรวะมึงไม่โหวตวะขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยครับ ขอโทษด้วยนะ ได้ผมขอโทษด้วยอืมผมกะว่ายังไม่ใช้คำพวกนี้แล้วแต่มันหลุดไงหลวมตัวไปหน่อย โอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะ ไปแล้วบ๊ายบายหมอก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยเป็นหมอตาแรกอะเออ หมาบ้านผมเห่าอะไรวะนั่นแหละไปกันเจอกันบ๊ายบาย เจอกันวัยรุ่น